ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรักเมืองไทยในช่วงของรักคนดีมีคุณธรรมนะคะ ท่านผู้ชมคะ คนเราเนี่ยทำผิดได้ทุกคนนะไม่มีใครไม่เคยทำผิด แต่ว่าจะผิดใหญ่ผิดเล็กผิดมากผิดน้อย ผิดแล้วแก้ไขได้ ผิดแล้วกลับตัวได้ หรือยังผิดซ้ำผิดซาก หรือยังไม่เคยรู้ตัวเลยว่าทำผิด เพราะฉะนั้นคนทำผิดเนี่ยมีหลาย หลายแบบหลายประเภท แต่ แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ก็เป็นคนที่เคยกระทำผิดเคยหลงผิดนะคะเราใช้คำว่าหัวหน้าผู้หลงผิด เพราะว่าเป็นผู้หลงผิดแต่ก็กลับตัวได้ จนกระทั่งวันนี้เป็นหัวหน้า โครงการนะคะบ้านพระพรนะคะ หัวหน้าที่ดูแล โครงการต่างๆ ในมูลนิธิบ้านพระพรค่ะ ต้องขอต้อนรับคุณณรงค์ฤทธิ์ชาวบางมอญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องถามว่าอยู่บ้านพระพรมากี่ปีแล้วคะ
สี่ปีแล้วครับ
สี่ปีแล้ว แต่เดิมนั้นเคยทำอะไรผิดมา
เคยเป็น ผู้พ้นโทษแล้วก้าวพลาดไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
อ๋อค่ะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
เริ่มตั้งแต่อายุสิบห้าเลยครับ
แล้วเท่ากับวนเวียนเข้าออก
ใช่ครับ
ตั้งแต่อายุสิบห้า
สามครั้ง
สามครั้ง ครั้งหนึ่งนานหลายปีไหมคะ
สองปีกว่าบ้าง สามปีบ้างครับ
แล้วได้มาอยู่บ้านพระพรได้รู้จักมูลนิธิบ้านพระพรเพราะอะไรคะ
เพราะว่าผม ทางบ้านไม่ ไม่
ไม่รับกลับ
ไม่ต้อนรับ
เพราะว่าเราสามรอบแล้ว
ใช่ครับ
รอบแรกถูกจับตอนอายุ
อายุ ยี่สิบเก้า ครับ
อ๋อ ยี่สิบเก้า รอบแรก แต่ว่าเราเล่นยาตั้งแต่อายุสิบห้าแต่เพิ่งมาถูกจับตอนยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
เป็นผู้ค้าหรือผู้เสพ
ใช่ครับ ผู้เสพรายใหญ่ดีกว่าครับ
ผู้เสพรายใหญ่เลยนะ
ใช่
แล้ว ยี่สิบเก้า ตอนนั้นอยู่ในเรือนจำกี่ปีคะ
สองปีกว่า
สองปีกว่า อยู่เรือนจำที่ไหนคะ
พิจิตรครับ
อ๋อ พิจิตร เอาไปถูกจับที่นู่น หรือบ้านเราอยู่ที่นู่น
ใช่ครับบ้านผมอยู่พิจิตรครับ
อยู่พิจิตร แล้วก็รอบที่สองตอนอายุเท่าไหร่คะ
อายุ สามสิบหก
สามสิบหก ก็คือเอ่ออยู่ในเรือนจำ เพราะนั้นถูกจับยี่สิบเก้า อยู่เรือนจำสองปีกว่าก็ประมาณสามสิบเอ็ด ก็ออกไป แล้วสามสิบหกก็ถูกจับใหม่เรื่องเดิม
ใช่ เรื่องเดิมครับ
ก็ที่พิจิตรเหมือนเดิม
ที่เพชรบุรีครับ
เอาย้ายเลยย้ายทำมาอยู่เพชรบุรี
ย้ายครับ ใช่ครับ
แล้วก็รอบนี้ถูกจับกี่อยู่ อยู่ในเรือนจำเพชรบุรี หรือถูก
อยู่ อยู่ในเรือนจำเพชรบุรีปีกว่า แล้วก็ มาเมื่อ ปี หกศูนย์
ถูกจับอีกครั้งหนึ่ง
ถูกจับอีกครั้งหนึ่ง ที่สมุทรปราการ
อ๋อ
ติดอยู่สามปี
ค่ะตอนนั้นอายุเท่าไหร่แล้วคะรอบสุดท้ายเนี่ย
อายุสี่ สามเก้า สี่สิบ แล้วครับ ตอนนั้น
แล้วแล้วบ้านบ้านเราคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่พิจิตร
ใช่ครับ
เขาไม่ต้อนรับเราแล้ว
ไม่ต้อนรับแล้ว
ตอนรอบสุดท้ายที่มาถูกจับครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่เรือนจำที่ไหนคะ
สมุทรปราการครับ
สมุทรปราการแล้วก็มีมูลนิธิบ้านพระพรเข้าไป
ตอนนั้นมูลนิธิบ้านพระพรเข้าไปอบรม
อบรมเหรอไง
แต่ผมไม่ได้เข้าอบรม
อ้าว
แต่รู้จักทางเจ้าหน้าที่เรือนจำ
ค่ะ
แนะนำว่าบ้านพระพรเป็นบ้านที่ให้โอกาสคน
พอพ้นโทษแล้วถึงจะได้ไปบ้านพระพรเท่ากับว่าตอนที่เขาอบรมเข้ามาแนะนำอะไรเราไม่ได้เข้ากับเขาเลย
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ได้เข้าเลย
แต่เราไม่มีไม่มีที่ไป
ไม่มีที่ไป
พอพ้นโทษจากสมุทรปราการเรือนจำสมุทรปราการก็เลยตรงไปบ้านพระพรมีมีคนเข้ามารับเราหรือไงคะ
ใช่ครับ รับเลยครับ มารับหน้าเรือนจำเลยครับ
โอ้ โอ้ตอนนั้นอายุเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นอายุ สี่สิบ สี่สิบ แล้ว สี่สิบสี่สิบ
สี่สิบ
กว่าแล้ว
แล้ววันนี้อายุเท่าไหร่วันที่นั่งคุยกับเราเนี่ย
สี่ สี่สิบสี่ ครับ
วันนี้สี่สิบสี่คือออกมาแล้วสี่ปี
ใช่ครับ
มาอยู่บ้านพระพรแรกๆเนี่ยอยู่แล้วเขาให้ทำอะไรคะ
มาวันแรกรู้สึก รู้สึกเหมือน เหมือนเราได้กลับบ้าน
อ๋อเขาให้ความรักความอบอุ่น
ใช่ ความรัก
แล้วมาเจอคนเยอะไหมคะที่บ้านพระพร
เยอะ ตอนนั้นเยอะ
แล้วเป็นคนแบบเราทั้งนั้นเลยส่วนใหญ่
ใช่ แบบเราทั้งนั้นเลย ทีแรกคิดว่าเราจะอยู่ไม่ได้ แต่เพราะความรักที่บ้านพระพรให้
ตอนนั้นเรายังไม่ได้ไม่ได้ย้ายมาถือศาสนาคริสต์เรายังเป็นพุทธ
ยัง ยัง
อ่ามาอยู่บ้านพระพรก็ได้รับความรักความ
ใช่ ใช่ครับ
มีมิตรภาพที่ดี
ใช่ครับ
ค่ะ
ได้ความรักจากบ้านพระพรด้วย แล้วก็สิ่งที่เขามอบให้มันเป็นแนวทางที่ทำให้ชีวิตผมนั้นเปลี่ยน เปลี่ยนได้จริงๆ
อืม
จนมาถึงทุกวันนี้
เท่ากับว่าเราเลิกยาเด็ดขาดมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
สี่ ปีกว่าแล้วครับ
แล้วตอนนี้เคยเห็นคนเสพหรือนึกอยากจะกลับไปเสพอีกไหม
ไม่เลยครับ
เข็ดเลย
ไม่มี ไม่มีใจที่แบบอยากจะไป กลับไปอีกแล้วครับ
เพราะว่าทางบ้านพระพรเขาให้เรามานับถือศาสนาคริสต์หรือว่ายังไงคะหรือว่าเราศรัทธาเอง
เขาไม่ได้ให้เรานับถือศาสนาคริสต์
อ๋อไม่ได้บังคับด้วย
ผมเอง ผมเป็นคนที่ไปนับถือศาสนาคริสต์เอง
คืออยากเปลี่ยนตัวเอง
อยากเปลี่ยนตัวเอง แล้วผมคิดว่าสิ่ง สิ่งนี้อาจเปลี่ยนผมได้ และเปลี่ยนผมได้จริง
อืม
ๆ
ค่ะแล้ววันนี้สี่ปีผ่านแล้วเนี่ยพ่อแม่ญาติพี่น้องเราได้ติดต่อกับเราไหมคะ
ติดต่อแล้วครับ
เขาเรายอมรับเราแล้ว
ให้อภัยแล้ว
โอ้ก็เราก็เหมือนได้ชีวิตใหม่จริงๆ
ใช่ครับ ได้ชีวิตใหม่จริง ๆ ไปอยู่ที่นั่น ครับ ได้ไปอยู่ที่นั่นได้พัฒนาชีวิตเกี่ยวกับเรื่องอาชีพด้วย
อืมแล้วทำอาชีพอะไรคะไปเรียนอาชีพอะไรในบ้านพระพร
เริ่มแรกผมเป็น ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่งานครัวเลี้ยงเด็ก
เพราะว่าออกมาเราก็ไม่มีเป้าหมายเขาให้ทำอะไรก็ทำ
ทุกอย่าง ใช่ ทำอะไรก็ทำ เลี้ยงเด็ก ทำงานครัว ถูพื้น กวาดบ้าน ทำได้หมด ต้องทำและเต็มใจทำ
โดยไม่มีค่าแรงด้วยไม่ไม่มีเงินตอบแทนมีข้าวกินไปวันๆกับมีที่พัก
โดยไม่มี ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่มีความสุข
มีความสุขมาก
ทุกคนก็ไม่มีเงินเดือนหมดเลย
ทุกคนไม่มีเงินเดือน แต่มีเงินช่วยเหลือ
เป็นยังไงคะเงินช่วยเหลือ
เงินช่วยเหลือคือคนที่ไปอยู่ระยะแรกยังไม่ได้มีโครงการอยู่ หรือยังไม่ได้เข้าโครงการก็จะมีเงิน
ก็จะไม่มีเงิน
มีเงินช่วยเหลือจากมูลนิธิให้
อ๋อ เป็นรายวันหรือรายเดือนคะ
เป็นรายเดือนครับ
เดือนเท่าไหร่
เดือนละ พัน บ้าง พันห้า บ้างประมาณนี้
อ๋อ ได้กันหมดทุกคนเลย
ได้หมดทุกคนไม่
แล้วพอเข้าโครงการฝึกอาชีพ เราได้ทำอะไรฮะฝึกอาชีพ
ผมได้เข้าโครงการอาชีพไอศกรีมวอล
อ๋อ
ผมเป็นคนแรกที่เริ่มต้นไอศกรีมวอลที่มูลนิธิบ้านพระพร
คือยังไงฮะ บริษัทไอศครีมวอลเข้ามาจ้าง
คือ ติดต่อมาว่า ให้โอกาสเหมือนกัน ให้โอกาส ให้รถมา หนึ่ง คัน โดยที่ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยเรื่องกับการขายไอศกรีม
แล้วก็เข็นไปขายไอศครีมเรื่อยๆเขาเขาลงทุนให้หมดเลย
ใช่ครับ ใช่ มูลนิธิเป็นคนลงทุน
อ๋อ
เริ่มจากเงินลงทุนแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท
อืม แล้วเราก็ขายไอติมวอลทุกวันเลย
แต่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วได้กำไรไหมคะ
ได้กำไรครับ ได้กำไร กำไรดีด้วยครับ คือมูลนิธิให้มา
แล้วเราก็เข็นถีบรถออกไปเหรอคะ เขาจะถีบใช่ไหมไอติมวอล
เป็นเป็นมอเตอร์ไซค์ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
อ๋อมอเตอร์ไซค์ อ๋อแล้วไปทุกวันเลย
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์นี่ก็บ้านพระพรซื้อให้
ทาง ทางบริษัทไอศกรีมวอล
เขาให้มาหมดเลย
ให้มาใช้โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่าย
อืม อืม ทำอย่างนั้นอยู่กี่ปีคะ
ผมทำมาแล้ว สอง ปีครับ
อืม ก็ทุกวันนี้ยังทำอยู่
ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่
แล้วเวลาขี่รถไปอ่ะ มันจะไปในชุมชนเราก็ต้องเจอแล้วคนที่เสพยา คนที่ขายยา มันต้องมีอยู่แล้วตามซอยตามอะไร
ใช่
นึกอยากไหม
ใช่ครับ ไม่เคยรู้สึก
เขาชวนเราไหมเขาเห็นเราปุ๊บเขาจะชวนเราไหม
ชวนครับผมเคยไป
อืม
แถวนั้นมันจะเป็นที่ที่ผมเคยใช้ชีวิตอยู่ระยะหนึ่ง
อืม
ผมก็ไปขาย
อืม
ไปเจอเพื่อนชวนนะครับ ชวน เห็น เห็น เห็นยาเสพติดด้วย แต่เรานึกถึงพระคุณของบ้านพระพรที่เขาให้โอกาสเรามาเปลี่ยนชีวิตแล้ว ทำไมเราจึงต้องไป
แล้วปฏิเสธได้เหรอ
กับ
ใจไม่อยากแล้วเหรอเวลา
ไม่อยากครับ
อืม
ปฏิเสธได้เด็ดขาดเลย
แล้วเราพูดให้เพื่อนเพื่อนเพื่อนพวกนั้นบอกว่าเฮ้ยเลิกเถอะกลับตัวเถอะหรือไม่ได้ตัวใครตัวมัน
พูดนะครับ พูด
แต่เขาก็ไม่ได้
แต่เขาไม่สนใจไม่ฟังเรา
อืม
ผมก็เลยต้องเป็นฝ่ายเดินออกมาจากจากสิ่งเหล่านั้น
อืม แล้วมีไหมคนที่จะมาแกล้งเราไอ้พวกนั้นเห็นเราขายไอติมมีรายได้มาไถเงินมาอะไรอย่างนี้มีไหม
มีมาขอให้ มีขอเงินช่วยเหลือแบบ
อืม อืม
ลำบาก
อืม
ผมก็ ผมให้นะครับ ผมให้ แต่ผมก็ให้ ผมก็บอกด้วยว่าให้เขาเลิก ให้เขาเลิก เพราะว่าชีวิตมันไม่ได้อยู่ ยึดติดอยู่กับสิ่ง สิ่งเหล่านี้ตลอดไป ก็ให้เขาเลิก
แล้วตอนนี้มีครอบครัวไหมคะ
ยังไม่มีครับ
อยู่ตัวคนเดียว ในบ้านพระพรนี่ก็เห็นมีเด็กเล็กๆ
ใช่ครับ
คือใครคลอดมาเขาก็ช่วยกันเลี้ยงอย่างนั้นนะอ๋อ
ใช่ครับ ช่วยเลี้ยง ทุกวันผมจะดู บางครั้งก็ถ้าว่างก็ไปดูแลเด็ก
อืม
ไปดูแลเด็ก ช่วยพี่เลี้ยง ตอนนี้พี่เลี้ยงเราน้อย
แล้วเด็กก็คือลูกในพวกเราเนี่ยเหรอคะ
ลูกของ
ผู้ต้องขัง
ผู้ต้องขัง
ที่พ่อแม่เขายังติดเรือนจำอยู่
ใช่ครับ
เอาลูกมาเลี้ยงที่บ้านพระพร
ใช่ครับ
ก็เท่ากับว่าไม่ใช่ลูกของใครเลย
ไม่ใช่ลูกของใครเลย
ช่วยเขาดูแล อย่างนี้ก็ดีนะ ไม่ต้องมีลูกเองก็ได้
ดูแลดูแลจนเป็นลูกของเราเองเลย
เออ แล้วทุกคนก็รักลูกใครลูกมัน
ใช่
มีต่างคนต่างจับจองของใครของมัน
ก็เป็นรวม ๆ ลูกรวม ๆ แล้วครับ ลูกรวม
<laughs> มีสักกี่คนคะเด็กเยอะ
ประมาณเด็กเล็กก็ประมาณ สามสิบ เด็กโตขึ้นมาอีก สามสิบ
โอ้ก็เยอะ
รวมแล้วเกือบ เจ็ดสิบ คน
เกือบเจ็ดสิบคนเฉพาะเด็กที่ต้องดูแล
ใช่ครับ
แล้วอย่างคุณณรงค์ฤทธิ์กี่คนคะที่เป็นผู้ต้องขังแล้วออกมาต้องมาอยู่ที่บ้านพระพรเขาต้องเลี้ยงอ่ะอย่างน้อยเขาก็ต้องให้เงินหาอาชีพให้เนี่ยกี่คน
หกสิบ คน
เท่ากับมีเด็กที่เป็นเด็กเล็กเด็กโตเจ็ดสิบแล้วก็มีเด็กที่กระทำผิดหรือผู้ใหญ่ที่กระทำผิดแล้วกันนะ
ผู้ใหญ่ที่กระทำผิดประมาณ หกสิบ กว่าคน แล้วก็เยาวชน เยาวชนอีกประมาณ หกเจ็ด คนถึงสิบ
อ๋อ
คน เพราะว่า
เพราะฉะนั้นในนั้นก็อยู่กันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคน
ใช่ครับ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่บุคลากร
เพราะมูลนิธิทำงานอยู่ สาม ด้าน คือผู้พ้นโทษ แล้วก็เยาวชน แล้วก็ลูกผู้ต้องขัง
อืมแล้วเงินเขาได้มาจากไหนคะเงินที่เขาบริหารจัดการ
มูลนิธิเป็น เป็นมูลนิธิที่ของเอกชน เราหา หาคนสนับสนุนจากต่างประเทศ
อืม
หรือ คนที่มีความคิดแบบเดียวกับเรา แต่เขาไม่
แล้วมีคนมาเยี่ยมศูนย์เราบ่อยๆไหมคะมาเยี่ยมมูลนิธิ
มีครับ มีครับมี
แล้วเขาก็มาบริจาคไง
ใช่ครับ
อืม
แบบคนจาก
แล้วเวลากินข้าวแต่ละวันเนี่ยคนตั้ง ร้อยห้าสิบ สองร้อยเกือบสองร้อยคนเนี่ยมื้อมื้อหนึ่งต้องใช้
ใช่
อาหารเยอะมาก
อาหารเยอะมาก
แล้วทำกับข้าวกี่อย่าง
มื้อละ หนึ่ง อย่างถึง สอง อย่าง
อ๋อแล้วก็มีข้าว
ใช่ครับ
ทานกันจนอิ่มเลย
ใช่ครับ
แล้วทุกคนต้องไปช่วยกันทำไหมคะผัดกัน
ไม่ เรามีแม่ครัวประจำอยู่แล้ว
อืมอืม
แม่ครัวประจำอยู่แล้ว ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ช่วยแม่ครัวด้วย
อ๋อในอดีต
ถ้า
แต่ตอนนี้มาขายไอติมวอลแล้ว
ตอนนี้ก็ตอนนี้ก็ทำอยู่ถ้าว่าง
อ๋อทำด้วยอ๋อแล้วไปขายไอติมวอลเนี่ยเวลากำไรวันหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่เอาต้นรวมต้นทุนด้วยวันหนึ่งออกไปขายหมดไหมคะหมดไหม
ไม่ ไม่หมดนะครับ
แล้ววันหนึ่งขายได้ประมาณเท่าไหร่
แต่วันหนึ่งขายได้ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท
แล้วเอาต้องเอากลับมาให้บ้านพระพรทั้งหมดเลยหรือว่าเราได้ส่วนแบ่ง
คืออย่างงี้ เราทำงานแบบนี้คือต้นทุนเราคืนมูลนิธิแต่กำไร
อืม เราได้
เราได้เต็ม
แล้วต้นทุนนี่คืนเท่าไหร่คะต่อวัน
ๆ เราจะขายขาดให้กับลูกทีมหรือว่าคนที่อยู่ในโครงการเลยครับ
อืม
มูลนิธิจะเป็นคนซื้อไอศกรีมมาแล้วเราให้คนที่อยู่ในโครงการซื้อต่อจากเราอีกทีหนึ่ง
อืม
กำไรก็จะเป็นของมูลนิธิ
อืม
ส่วนหนึ่ง แล้วก็กำไรที่ออกไปขายก็จะเป็นของ
แล้ววันหนึ่งเฉลี่ยแล้วที่ขายได้ สองพัน กว่าถึง สามพัน เนี่ยหักแล้วเป็นส่วนตัวของคุณณรงค์ฤทธิ์เท่าไหร่
ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย บาท
มันก็โอเคนะก็ดีกว่าไปทำงานอย่างอื่น
ครับผม ครับผม
ทุกวันได้อย่างนี้ทุกวันแล้วเราไม่ขายวันไหนบ้างคะ
ได้ทุกวัน วันที่ผมมีเข้าเรือนจำไปอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับ
ตอนนี้เราเป็นวิทยากรละไปอบรมคนในเรือนจำ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถึงเกี่ยวกับมูลนิธิที่สร้างอาชีพ ไม่ ไม่ไม่กลับ
นอกจากขายไอศกรีมแล้วมีอาชีพอะไรอีกที่บ้านพระพรเขา
มี
อบรม
เบเกอรี่
อ๋อทำเบเกอรี่
มีลูกชิ้นทอดครับมีกีตาร์
อ๋อ
handmade
อ่า
มีชานมไข่มุก
หลายคนที่มารายการนี้ส่วนใหญ่ทำกีตาร์ handmade แต่แต่ยังไม่มีใครบอกว่าขายไอติมวอลนี่เป็นรายแรก แล้วก็จะลูกชิ้นทอดนี่มูลนิธิก็ลงทุนให้หมดเลยมีรถมีอะไรลูกชิ้นหมดนะแล้วเขาก็ไปขายกันเขาก็ได้กำไรแบบนี้เหมือนกัน
ลงทุน ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
แล้วอีกอันหนึ่งเมื่อกี้บอกอะไรนะนี่ลูกชิ้น
ชานมไข่มุก
ชานมไข่มุกแล้วอะไรอีก
แล้วก็เกษตร
อ่า
เลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงเห็ด
อ๋อ
เพาะเห็ด
มีทุกอย่างเลย
มีทุกอย่างเลย มีช่างแอร์ ช่างฉีดปลวก มีช่างก่อสร้าง
ใครชอบอะไรก็เอาทางนั้น
ใช่ครับ
อืม แล้ว
เพราะว่า เพราะ
ทำไมเราไม่ไม่ขายลูกชิ้นทำไมขายไอศกรีม
อ๋อ มัน มันเริ่มแรกเลยผมอยู่ทำงานอยู่ในครัว
อืม
แล้ววันหนึ่งมูลนิธิไอศกรีมวอลล์เนี่ย บริษัทยูนิลิเวอร์ให้รถมาหนึ่งคัน ไม่มีคนขับ
อืมก็เราขับเป็น
แล้ว อาจารย์จับผมใส่เลย
อืม
ผมก็ต้องทำ ต้องทำให้ได้ ผมคิดแบบนี้ต้องทำให้ได้ แล้ววันหนึ่งผมก็ทำได้จริง
แล้วตอนนี้ก็มีเงินเก็บแล้วสิคะเพราะสองปีกว่าเนี่ยวันหนึ่งห้าร้อยเจ็ดร้อยไม่มีค่ารายจ่ายอะไรเราไม่ได้ค่อยมีค่าใช้จ่ายอะไร
ๆใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ก็มีเงินเก็บนิด นิด ๆ หน่อย ๆ
แล้วเวลากลับไปบ้านได้ไหมตอนนี้เราขอกลับไปบ้านที่พิจิตรได้ไหมแล้วได้ได้ไปบ้านบ้างไหม
แล้วก็ ได้ครับได้ ไปครับ ได้ไป ได้ไป
แล้วพอไปที่พิจิตรแล้วไปเจอเพื่อนเก่าๆไอ้ที่เคยชวนเราเสพยาเนี่ยเขายังมาหาเราอยู่ไหม
ก็มีมา แต่ไม่ ผมไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นแล้ว
ไม่คบแล้วไม่ได้คบ
ใช่ครับ เราอาจจะคบได้ แต่เวลาเขามีอะไรกัน เราก็อย่าไปยุ่ง
แล้วเวลาจะไปนี่ต้องมีคนในมูลนิธิเขาบอกไหมว่าเอ้ยไปแล้วอย่าไปเจอกลุ่มเก่าอะไรเงี้ย
อ๋อ มีเตือน
เขาจะต้อง
เราเตือนกัน เราเตือนกันด้วยความรักตลอด
ทีนี้วันนี้ในฐานะเป็นหัวหน้าโครงการเนี่ยค่ะได้รับเลือกจากใครเป็นคนให้ตั้งให้เราเป็นหัวหน้าเพราะเราเพิ่งมาอยู่สี่ปีบางคนอยู่ก่อนเราอีก
ใช่ ทั้งทีมงานแล้วก็อาจารย์ อาจารย์ต้อง อาจารย์วุฒิชัย วงศ์จิโรจน์
ค่ะ
เขามองเห็นในตัวผมว่า
มีความเป็นผู้นำได้
ผม ใช่ครับ
แล้วเวลาไอ้ลูกทีมน้องๆหรือพวกมีขาขาโจเยอะเหมือนกันที่สักยันต์เยอะๆเป็นวัยรุ่นที่ออกมาใหม่แล้วเข้ามาใหม่เนี่ยมีไหมที่แบบมันยังลองของยัง
มีมีนะครับ
แล้วเราทำไงกับเขาคะ
คือเรา เราใช้ความรักจากมูลนิธิให้เรา
ไม่ได้ใช้ความรุนแรง
ไม่ใช่ความรุนแรงเราไม่ใช้ความรุนแรง
ต้องพูดดีๆกับเขาหมดเลย
ใช่ครับ เมื่อก่อนนี้ผมอาจจะใช้ความรุนแรง ชอบความรุนแรงมาก แต่เดี๋ยวนี้จากความรักจากมูลนิธิ จากสิ่งที่ผมเชื่อด้วย ผมก็มอบให้เขาเหมือนกัน ใช้ความนุ่มนวลแล้วก็ถ่อมใจเข้าหากัน
ผู้บริหารมูลนิธิที่เขามาดูแลเราจริงๆที่ได้ใจพวกเราเนี่ยกี่คนคะ
ทุกคนเลย
ผู้บริหารของมูลนิธิ
ใช่ครับ
เป็นคนที่มาทำงานจิตอาสา
ใช่ครับ
กี่คนคะที่ที่มาดูแลตรงนี้
มาดูแลพวกเราอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ คน
อ๋อสมมติถ้าสิบคนเนี่ยเขาต้องมาทุกวันหรือเขาพักอยู่ที่นั่นเลย
พักอยู่ที่นั่นส่วนหนึ่ง แล้วก็
เช้าไปเย็นกลับ
อา อาจารย์จะไป เช้าไปเย็นกลับ
แต่เขาก็ต้องเจอปัญหา
ใช่
สู้ปัญหาอยู่กับพวกเรา
สู้บนใช่ ผมรู้สึก รู้สึกถึงความรู้สึกเขานะว่า เวลาเจอปัญหาแล้วคุมไม่อยู่ คนคนเยอะ
อืมอืม
ต่างคนต่างที่มาคุมไม่อยู่แล้ว
เขาเครียดกัน
เครียดขนาดไหน ผมรู้สึกได้
เขาไม่ใช่พ่อใช่แม่แล้วพวกนี้ก็มาจากโอ้โห
ใช่ครับ ร้อยพ่อพันแม่
ใช่
พูดตรง ๆ
ต่างที่ต่าง
ใช่ครับ
ปูมหลังแล้วก็ร้ายๆแล้วอย่างน้องๆที่เพิ่งมาใหม่ๆมีไหมที่กลับไปเส้นทางเดิมอีก
มีครับ
แล้วทำไงเราก็ให้ออกจากบ้านไป
เราก็ส่งต่อ
อ๋อ
แล้วก็ส่งคืนครอบครัว
อ๋อค่ะ
มี มี แต่มีน้อย
อืมส่วนส่วน
แต่ แต่มี
ส่วนใหญ่ก็ทำสำเร็จ
ส่วนใหญ่ต้องทำสำเร็จ
แต่ก็มีบ้างที่ไม่ยอมรับ
ใช่ครับ
ก็ต้องให้ออกไปจากบ้านเพราะเดี๋ยวมาทำให้ระบบในบ้านเสีย
ใช่ครับเพราะว่าที่นั่นไม่ได้มีแต่ผู้พ้นโทษ ที่นั่นมีเด็ก
อืม
พวกผม พวกผู้พ้นโทษ ถ้าเกิดเรื่องขึ้นมา เรายังมีอาชีพ แต่เด็กเล็ก ๆ ล่ะ พ่อแม่เขายังอยู่ด้าน ข้างในอยู่ ใครจะดูแลพวกเขา
อืม
เพราะ เพราะฉะนั้นผมต้อง
แต่ว่ามันไม่ใช่เฉพาะคดียาเสพติดนี่คดีปล้นฆ่าก็มี
มีครับมีครับ
เพราะฉะนั้นมันก็มีคนหลากหลายจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่
แต่ส่วนใหญ่เขาก็กลับตัวได้แล้ว
ใช่ครับ
อืม
คนที่อยู่ที่นั่นคือกลับตัวได้
แล้วมีพวกมีบกพร่องทางจิตไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่มี
พวกจิตเวชไม่มี
จิตเวชมี มีมา แต่เราจะมีที่รองรับ
อืมเพราะอันนี้มันเรามีเด็กก็อันตราย
เขาอีกที่หนึ่ง ใช่ครับ อันตรายเพราะมีเด็ก ใช่ครับ
แล้วความสุขที่สุดหรือวันที่สมาชิกบ้านพระพรมีความสุขที่สุดคือวันไหนอ่ะ
พูดถึงมีความสุขวันไหน แทบจะทุกวันนะ
อืม
เราตื่นขึ้นมาเรา
เขาจะมีสวดมนต์เหรอคะหรือจะมีตอนเย็นมาต้องมาเจอกันหรือยังไง
ไม่ อ๋อ ไม่มีสวดมนต์ เรา เราไม่ได้สวดมนต์
ไม่ต้องมาเจอกันไม่ต้องไปพบพระเจ้าไม่ต้องอ่านพระวจนะอะไรไม่นะ
ใช่ มีมี มี เรามีคลาสเรียน
อืม
มีคลาสเรียน เราจะมีวันเรียนวันพุธ แล้วก็เข้าโบสถ์ เราเรียกว่าเข้าโบสถ์วันอาทิตย์
อืม
เรา แต่เราความสุข พูดถึงความสุขเรามีกันทุกวัน เพราะว่าทุกคนตื่นขึ้นมาจะไม่เคยมีใครพูดคำหยาบเลย เราจะสวัสดีกันทุกเช้า
อืม เอาแล้วถ้าพูดคำหยาบแล้วจะมีความผิดไหมคะ
ไม่มีความผิด แต่เราไม่ เราอยู่ อยู่ในพระเจ้าแล้วเราไม่พูดกัน
อืม
เราพูดสิ่งที่น่าฟัง
แล้ว แล้ว เอ่อ ได้ไปชวนให้ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่พิจิตรให้มาถือคริสต์ คริสต์กับเราด้วยไหมคะ?
ยังไม่ได้ชวนแต่บอกบอกเป็นในๆไปแล้วแต่ยังไม่ถึงขั้น
แล้วมีมีใครสนใจที่ว่า
ชวน
เฮ้ย เพราะว่าศาสนาคริสต์ชวนให้เรา เอ่อ กลับตัวได้ เราก็เลยอยากจะชวนเขามาร่วมนับถือกับเรา
มีทุกคนเลยแต่ยังไม่มีโอกาสกลับไปทำ
ค่ะ เอ่อ ตั้งแต่มาอยู่บ้านพระพรกลับบ้านกี่ครั้งแล้ว?
ครั้งเดียวเอง
อ๋อ ครั้งเดียวเอง
เพราะว่าเพราะว่า
พ พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่
มีชีวิตอยู่
เขาก็ดีใจ
ครับแต่ตอนนี้ย้ายไปอยู่โคราชแล้ว
อ๋อ โอ้โฮ จากพิจิตรไปโคราชเลย
ใช่ครับแต่บ้านที่พิจิตรยังอยู่นะครับ
อ๋อ
บ้านที่พิจิตรยังอยู่ผมก็ไปก็ไปโคราช
รู้สึกเสียเวลาไหมจากอายุ สิบห้า กว่าจะพบทางสว่างอายุ สี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบห้า ปีเต็มแล้วเนี่ยหลงใหลอยู่กับยาเสพติดเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
เสียเวลามากเลยผมไม่รู้ว่าทำไมผมถึงต้องไปหมกมุ่นกับสิ่งเหล่านั้น
ตอนนั้นแรกๆเพราะเพื่อนชวนหรือเพราะเรามีความทุกข์ถึงต้องไปพึ่งยาเสพติด
มันเป็นความอยากรู้อยากลองมากกว่า
อืม เฮ้ย แต่อยากรู้อยากลองพอ พออายุเยอะแล้วเนี่ยมันคือเป็น มันเป็นเพราะติดยาแล้วไงใช่ไหม
เพราะเพราะติดยาแล้ว
เพราะติดยาแล้ว
คำว่ามันเลิกได้มันอยู่ที่ใจไม่จริง
ทุกครั้งที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำอะ ช่วงละสองปีอย่างเงี้ย ปีกว่าสองปีอย่างเงี้ย อยู่ในเรือนจำก็ไม่ได้เสพยา
ไม่ได้เสพ
แต่พอออกมาก็เอาอีก
ใช่ครับ
สองปีไม่ได้เสพยาไม่หายเหรอ มันไม่ ไม่ขาดเหรอ
ไม่ครับเพราะว่าหนึ่งคือเลยออกมาแล้ว
เจอเพื่อนกลุ่มเดิม
ไม่มีงานไม่มีอาชีพ
อืม
สังคมไม่ยอมรับ
อืม
แบบนี้แล้ว
อืม
คนกลุ่มเนี้ยก็จะกลับไปอยู่ในในชุมชนเดิมๆ
อืม
ในที่เดิมๆในสิ่งเดิมๆที่เขาคิดว่าเขาอยู่แล้วด้วยและมีความสุขคือการได้เสพยาคือการได้อยู่กับการดื่มเหล้าการเที่ยว
อืม อืม อืม
แบบนี้มากกว่า
ค่ะ
ก็เลยกลับมาทำกระทำอีก
ค่ะ
แต่ที่ผมพบในสิ่งที่พัฒนาชีวิตได้แล้วอยู่แล้วมีความสุขคือโอกาสจากมูลนิธิบ้านพระพรที่มีโครงการให้ให้เราฝึกอาชีพแล้วก็ดูแลพวกเราอย่างอย่างครอบครัว
ค่ะ
แบบนี้
ท่านผู้ชมคะ คงจะเห็นแล้วนะคะ ที่ดิฉันเกริ่นไว้ในตอนต้นรายการว่าไม่เคยมีใครไม่ทำผิด จะผิดมากผิดน้อย ผิดแล้วแก้ไขได้ ผิดแล้ว เอ่อ กลับเนื้อกลับตัวนะคะ หรือผิดแล้วต้องโทษแล้วออกมาก็ยังทำผิดซ้ำจนกว่าจะเจอทางสว่างนะคะ แต่ยังไงก็ตาม ถ้าหากเรามีความหวังแล้วมีความพร้อมที่จะกลับตัวที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ย มันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์คอยอยู่เสมอ มันมีอนาคตรออยู่ เหมือนอย่างคุณณรงค์ฤทธิ์ชาวบางมอนนะคะ ซึ่ง ติดยาตั้งแต่อายุสิบห้าแล้วก็เข้าออกเรือนจำเนี่ยถึงสามรอบรอบละสองปีก็กลับมาก็กลับไปเสพเหมือนเดิมจนกระทั่งได้มาอยู่บ้านพระพรนะคะมูลนิธิบ้านพระพรก็ทำให้เปลี่ยนตัวเองได้จนถึงวันนี้นะคะได้เป็นหัวหน้าโครงการในบ้านพระพรแล้วก็ยังทำอาชีพขายไอศครีมวอลก็น่ารักค่ะทำอะไรก็ได้ที่มันเป็นสุจริตแถมหักแล้วยังกำไรถึงห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยต่อวันก็ไม่เร็วดีกว่าไปรับจ้างทำงานอย่างอื่นอีกนะเพราะว่าทำงานก่อสร้างก็เหนื่อยลำบากกว่านี่เมื่อกี้เห็นพูดว่ามีลูกชิ้นทอดลูกชิ้นไอขายไอศครีมวอลทำกีตาร์แล้วมีอะไรอีกอันนึง
ชานมไข่มุกครับ
ชานมไข่มุกแล้วอะไรอีกคะ
แล้วก็ตัดผม
อ่าตัดผม
ตัดผมด้วย
ตัดผมอันนี้ก็เป็นยังไงต้องไปไปเป็นรับลูกจ้างร้านตัดผมเหรอคะเขาเขาสอนเรา
เรามี เรามี
เปิดร้าน barber เอง
เปิดร้านเอง แล้วก็ถ้าใครยังไม่ชำนาญทางมูลนิธิส่งไปเรียน
อ๋อค่ะ
ทางมูลนิธิส่งไปเรียนแล้วรายจ่ายทั้งหมดทางมูลนิธิรับผิดชอบ
อืมเดือนเดือนหนึ่งมูลนิธิใช้เงินเยอะมาก
เยอะ เยอะมากเลยครับ
เป็นล้านไหมคะ
เป็นล้าน
ทุกเดือนเลย
ทุกเดือนเป็นล้าน ตอนนี้ผู้ที่เราเรียกว่าอาจารย์พ่อคืออาจารย์สุนทร ก็ต้องออกไปหาเงินเอง
อืม
เพราะว่าของเราเป็นไม่ใช่เป็นของรัฐบาลและไม่ได้เงินจากรัฐบาล
เป็นมูลนิธิก็เป็นเอกชนค่ะ
ใช่ครับ เรา
สามนาทีสุดท้ายอยากให้คุณณรงค์ฤทธิ์บอกอะไรกับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการรักเมืองไทยรวมทั้งในประเทศต่างประเทศแล้วก็แฟน YouTube อยากบอกอะไรกับคนที่ดูรายการนี้อยู่อยากบอกอะไรกับเด็กเยาวชนอยากบอกอะไรกับคนที่หลงผิดหรือกระทำความผิดไม่ว่าจะผิดอะไรก็ตามที่เคยต้องโทษเคยเป็นเข้าเรือนจำมาก่อนเชิญเลยค่ะสามนาทีสุดท้ายเชิญ
ก็อยากจะฝากสังคมนะครับว่า ให้โอกาสกับคนที่เคยกระทำความผิด เพราะวันหนึ่งเขาอาจจะกลับตัวแล้วก็มาช่วยเหลือสังคมเหมือนผมในทุกวันนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้รับโอกาสเลย เราก็จะกลับไปสู่ในสังคมเดิมๆที่ที่มีแต่สิ่งไม่ดี คือเสพยาลักขโมย ชิงปล้นฆ่าอะไรแบบนี้ อยากให้สังคมให้โอกาส แล้วสิ่งสำคัญคือ อย่ายุ่งเลยกับสิ่งที่ผิดกฎหมาย หรือสิ่งที่ไม่ดีสังคมไม่ยอมรับ อย่าไปยุ่งเลย ฝากถึงเด็กๆ หรือฝากถึงน้องๆ หรือคนที่กำลังดูรายการนี้ว่า อย่าทำสิ่งที่มันผิดกฎหมาย เพราะว่าอนาคตของเรา ชีวิตของเรา เราต้องใช้อีกนาน
แล้วบ้านพระพรนี่ยังรับคนเพิ่มอยู่ตลอดไหมคะ
ตลอดครับ
ถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะเยอะแล้วเนี่ยเขายังมีที่ให้จะรับเพิ่มเหรอคะเพราะว่าคนทำผิดก็มีอยู่ทุกวันนี้เขายัง
เราตอนนี้เรากำลังกำลังขยายพื้นที่
อืม
เราจะแยกเด็กออกจากผู้พ้นโทษเลย
อ๋อจะจะไปไว้ตรงอื่นเลยเหรอเอาแล้วใครจะไปดูแลเขาอะ
ใช่ครับ ก็จะมีอีกชุดหนึ่ง
อืม
เราจะสร้างคนแบบผมเนี่ย สร้างขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะดูแลชุดหนึ่ง เพราะว่า เด็กอยู่กับผู้พ้นโทษแล้วเกิดมีปัญหาอะไร เราจะได้กันเด็กออกได้ทัน
อืม เพราะว่าตอนนี้เด็กก็จำนวนเยอะขึ้น
ใช่ครับเด็กจำนวนเยอะขึ้น
แล้วถ้าแยกไปอีกบ้านนึงเขาสร้างหรือยังคะ
ยังครับ เรามีแผนการอยู่
อ๋อเราต้องคงต้องใช้งบประมาณเยอะมาก
ใช่ครับ
ค่ะ ให้ฝากอะไรนาทีสุดท้ายเดี๋ยวฝากอะไร จะบริจาคหรืออะไรที่ไหนยังไง
ฝาก ใช่ครับฝาก อยากฝากถึงผู้มีความคิดเหมือนกับมูลนิธิที่แต่ไม่มีเวลาบริจาคได้แล้วครับ บริจาคได้เลย เพราะว่าเด็ก พ่อแม่ยังอยู่ข้างในแล้วทีนี้เด็กอยู่ข้างนอกต้องการทุนทรัพย์มากในเกี่ยวกับการศึกษาแล้วก็ทุกอย่างเลยเกี่ยวกับเขากว่าเขาจะโต เพราะว่ามูลนิธิรับผิดชอบชีวิตเขาจนถึงการเรียนจนถึงปริญญาตรี
อืมค่ะ ท่านผู้ชมคะก็คงได้เห็นภาพมูลนิธิบ้านพระพร คนได้เห็นภาพคนที่ทำผิดแล้วกลับตัวกลับใจได้อย่างคุณณรงค์ฤทธิ์ชาวบางมอน คงจะเป็นอุทาหรณ์หรือเป็นแบบอย่างของคนที่ให้โอกาสเขาบอกว่าเขาขอโอกาสให้ถ้าให้โอกาสในสังคมเนี่ย ถ้าเราตราหน้าทั้งชาติว่าไอ้นี่เลวไอ้นี่เป็นไอ้ขี้คุกเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะยื่นให้เขากลับมาในเส้นทางของคนดี ก็เหมือนสังคมก็ผลักให้เขาไปเป็นคนเลวทั้งชีวิตนะคะ ตรงนี้โอกาสก็เป็นสิ่งสำคัญ ขณะเดียวกันมูลนิธิบ้านพระพรก็รู้สึกเขาต้องใช้งบประมาณเยอะนะคะ ถ้าเกิดอยากจะช่วยชีวิตคนก็อาจจะไปบริจาคไปช่วยที่มูลนิธินี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ารายการนี้ได้เชิญคนที่อยู่บ้านพระพรเนี่ยนะคะมาในสักหลายคนแล้วนะคะ สามสี่ คน สี่ห้า คน ซึ่งก็คิดว่าคนเหล่านี้เคยทำผิดแบบคดีฉกรรจ์ฉกรรจ์ทั้งนั้นเลย แต่ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วก็เปลี่ยนตัวเองได้ เพราะฉะนั้นถ้าที่ไหนให้ให้โอกาสให้ที่อยู่ที่กิน มีสิทธิ์ที่จะซื้อใจเขาได้ นี่คือนี่คือคอนเซปต์ง่ายๆเลย ถ้าให้ให้โอกาสเขาให้ที่อยู่ที่กิน ให้การยอมรับเขาซื้อใจเขาได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณและเป็นกำลังใจให้กับคุณณรงค์ฤทธิ์นะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นหัวหน้าที่ดี แล้วก็จะนำพาให้รุ่นน้องๆของบ้านพระพรเติบโตไปเป็นคนดีในสังคมต่อไปนะคะ ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามชมค่ะ พบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมนะคะ รายการรักเมืองไทย แล้วก็จะอยู่คู่เมืองไทย อยู่คู่โครงการดีๆ อยู่คู่คนไทยที่มีจิตอาสาคนที่ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและสังคมค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ